กิจกรรมสดบนความเพียร้าปิดตายยอดเศรษฐีราวหลงบุทวดชิตพลโนริศลาดหนึสองแครั้งที่49วันที่ยี่ธันวาคม2568 บัดนี้เป็นครั้งที่49ตรงกับวันที่28ทธันวาคม2568ข้าพระเจ้านาชิตพลโนเรศรหัส128ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุ่นหลวงปู่วุนเดชหลวงปู่ศิลาตราทั้งผูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอัุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตนะตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเรสุวตาอเทวตาสัทธมังมุนีราชาส,าสุนันทุสักโมโอคาทางสักเเกเมจารูเบกฤิีคาราตเตจันตาเเกมิมาเนทีเปรเทจักาเมอันตาโรนาคาานีเคหัตถุมหิเขอเดภุมมาจายันตุเทวะอาชาลัะวิสเมยคันทพนาคาติทันดาสันดีเกยังมุนิวาราวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนสกาโรยมะธันตาธรรมสวนกรโรยามะธันตาธรรมะสวนกรโรยมะันตาบทสวดนามการสิทธิคาถาะโมตัสสะพะคะวะตอราตสัมมาสัมุทตัสสะะโมตัสสะพะคะวะตอราตสัมมาสัมุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะตตอมาสมโมะระหะวตรสัมมาสัมุทตัสสะบทสวตอราติยคาาสัมโมตัสสะพะอัาญอสัมมาัมเมสรณังวะตอเอัมสัจจตัชสะนะโสติราตุนโมาสัมโะตา นัติเมสรนังอัญญังทมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสจโตเชนาสโสติเมหุนตูสะปทานัติเมสรนังอัญญังสังโฆมเมสรนังวะลังเอเตนัสจวเชนาสโสติเมหุนตูสะปทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถา มาห้าการุณิโกนาโทอัตธยาสพปนินางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเหเดนะสัจจวัชนะมาหุนตุสปุปปทวะมาห้าการุณิโกนาโทหิตายาสพปนินางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเหเดนะสัจจวัชนะมาหุนตุสปุปปทวะมาห้าการุณิโกนาโทสุขายาสพปนินางปูเรตวาปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเดนะสัจจวัชนะมาหุนตุสปุปปทวะ บทสวดมหาสมัยสตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหารติกาเปตระวัตุสุพิมภาวเนมหาตาภิกขุสังเขะสัตถิงปัญจมัติหิภิกขุสตหิสเพหิวะอรหันติหิตัสหิจาโรกัทาตหิ เทวตาเยปุยนาสนิปติตาหุนตีปะขวันตังทศนายยาภิกขุสังขัญจัอาทะโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาเทวโหสีอายังโคปะขวาสเกสุวิหารติกาปิระวตโตสมิงมหาวเนมาฮาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิภิกขุเสภิกขุสเตหิสเปหิวอารันเตหิทัศหิจารุกัทธาตุหิ เอวตาเยปุเยนาสันิปติตาหันติปะกาศอนดังลัสษณะยาภิคุสังขัญจะยันโนมัยัมปิเยนะมาควาเตโนปัสสงฆ์มัยามาอุปสังฆามิตรวาปะควาโตสันติเกปาเทกะคาท้าปัสเยามาอัติอาดาโคตาเทวตาสยาท้าปีนามาภราวาปุริโสสมันทิตังวาภาหังปัสซาริยะปัสซาริตังวาภาหังสมินชัยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาปัควาโตบุรัโตปัตุระหังโญ อาตะโคอาเดวตาปะกาศมันตังเอกอภิวาเทต่ว่าเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเดวตาปะกาศว่าโตสนิเกอิมังกาทังอภาสิมาหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกายาสมากตาอาคตัมหมอิมังธรรมะสมะยันักกิตาเยวะอปาราจิตตสังคันเตอาตะโคอปาราเทวตาปะกาศว่าโตสนิเกอิมังกาทังอภาสรอัตาตาภิกขาโวมหะธรรมะ คาหังโซจิตังอัตโนอุชุกะมากางสโสรซาราทิวาเนตานิคะเหตวาวาอินทริยารักขันติปันธิตาติอาทโคอปาราเทวตาปะขวันโตสั้นติเกอีกมงคาทังอาภาสีเฉตวาขี่รังเจตวาปริคังอินทัขี่รังโอหัจามะเมชาเต,เตจารันติสุทธาวิมาราจาคูมาตาสุทันตาสุสุนาคอาอติ ආද කො අපාරා เทวตาภควัตโตสันติเกဣ මන්තර ังอาภา సి เย கே ติ붓္တัง சரණ ังคถาเสนะเตခมิ ਸੰ ติอป ായ ภูมิป හා ยามาโนสังเเฑหังเทวก යන් පරි ปูเร ਸੰ တိติ ආද කො ภควาภิกขู આમ นเตสิเย부เย න ภิกขเวท සසු โรกาတု සු ເ Hewata sanipati ta hun ditattha katanghasana ya bhiko sanganya เยาวิเตวิกเวไอแห่สุงอติตามัทฐานังอัรหันโตสมาสัมปุทาเตสัมปิภะกะวันนานังเอตาปารามเยวะเทวะดาสัณิปะเตตาอัหิสุงเซยยะธาปิไม่หังเอตาระหีเยปิเตวิกเวตาภาวิสันเดอานาคตามัทฐานังอัรหันโตสมาสัมปุทาเตสัมปิภะกะวันนานังเอตาปารามเยวะเทวตาสัณิปะเตาภาวิสันเด เสยียยาธาปีเมหังเอตาระหิอาจิคิสัมีภิกขเวเทวกายานังนามานิเกแตเยสัมมีภิกขเวเทวกายานังนามานิเถสิสัมมีภิกขเวเทวกายานามายามนามานิตังสุนันทาสาทถุกังมานาสีกาโรธา,าภาสิสัมมิเตเอวัมพันเตติโคเตวิคูปะคะวะโตปัจจโสสุมภะคะวะเอตัตถวจาสีโรกาโมกัสสัมียถาภูมิมาตถา,าสีตา เยสิตาคิริคภารังปหิตอัตตาสามาหิตาโพธูสีหะวาสะลีนะโรมาหังสาวิสสบุโนโอดาตมะนะสาสุทธาวิปัสสณะมานาเวลาพีโยปัญจะสเตยะโตวะเนกัปปิระวะทะเวตาโตอมนตยิสสะทาสาวะเกสะสะเนระเตเทวะกะยะอภิกันตะอะเตวินะวิคโวเตจะอัตตัปปมะกะรุงสุตตะวาพุทธศาสนาสัง เถสัปโตรัหุยาังอามะโนสานาทัสนังอาเบเกสตตะมัทักส่งมัทักพุงสาคัสรางอัตสตริงสาดังเอเกสาคัดสร้างาังอามะโนสานาทัสสุงอาเบเกนัมัทคุงทีสาสภาปุตตะหุงตันยสภังอภินญญาวะวคิตวานาจกขุมาตาโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสะสเนรเตเทวกายาอภิกันตะเตวินาธรรมอขโว เยาวหังเกตยสศมีคิราเฮนุปุปสะสาตาจักษาวายคาบุมะคาบิราวาทวะเยติมันโตจุติมันโตวันะวันโตยศสีโนมอถามานะอภิกกรรมบุปผูนาสัมถิงวันังชาสักษาเฮมะวตายยคานานาตะวันิหนอยทิมันโตจุติมันโตวันะวันโตยศสีโน โมธ้ามานาอภิกรรมงูพิฆุนังสัมเิงหันางซาตาคีลาติสากาซายาคานานาตะวันิโนเอติมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธ้ามานาอภิกรรมงูพิฆุนังสัมเิงหันางอิเจเตโซระสากาซายาคานานาตะวันิโนเอิธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธ้ามานาอภิกรรมงูพิฆุนังสัมเิงหันาง เวสามิตาปัญจสตตยยะขานันตะวันหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนัมันโตสสินโนโมท่ามานาอภิกรรมงพิอกุ้หนังสมเด็จหัวนางกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลัสสนิเวสนางผีโยนางสตัสสะหัสสร้างยะขานังปายุรุปัสติกุมพิโรราชคะหิโกโซปะคะสมิติมาวนังปุริมันจะทีสร้างราชารัตตะรัตโทปัสสติ ขัน,นธพนันังอธิปติมหารายชายศสิโซปตูตาปิตัสสะมหาโวินทานามามหาภราเอติมันโตชุติมันโตวะมันโตยศสิโนโมทัมานาอภิกรรมงวิขุนังสมติงวุนังทากขีนจัติสร้างราชาวีรุณหตัปพะสัตติกุมพันธนังอธิปติมหาราชยัสิโซปูตาปิตัสสะหาโวินทนามามหาภรา ยทิมันโตจุติมันโตวันะมันโตยาสิโนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิคุณนางสมิงวันนงปาชีมันจะที่สร้างราชาวโรปะโคปัสซาสตินาคานังอธิปติมหาราชยาสิโซปูตตปิตัสปะหะโบอินทนามามหาภารายทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยาสิโนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิคุณนางสมิงวันนงอุตรัญจะที่สร้างราชากูเวโรตปัสซาสติ ยาฆ่านังอาทิปติมหาราชยาสสิโซผูตาปิตสะปะหาโวอินทนามามาภาราอีเอติมันโตชุติมันโตวันตะมันโตยาสสิโนโมนักมานะอภิกรรมองค์พิุนังสุมเทมนังปุริมาทิสรัตตาลาโทษะคีในนาวิรุณหังโกปาชีเมนาวิโรปะโคกุเวโรตรังิสรัจตารเตมหาราชาสามันตาเจตโรติสาทัทธละมานาอัตตังสุวเนกาปิระวัเธเวเตสั่งมายาวิโนทาสาอาโกวันจานีกาสนา มายากูเตนุเวเรนุวิภูจะวิภูโตสหะเฉนทนกามาเศโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปะมาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมัตติจีเตเสโนจะคันตพนารราชาชนสงสภะอาคูปัญจาสิโคเจวะอติมหโรสุยวชัชสาเอเดดัญเยจะราชาโงคันตภาสหราชุพินมรทัมานาอภิการมุงพิพุทังสมิธกวดัง อาท่าคูนาพัซนาคาเวสาลาสหัสชะกาคัมพารัตระอาคูอาปยาคาสหายาติพิยามูนาทัตระท่าจาอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปคัสัมปิเกวันังเยนะคราเชราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุติจักคู่เวหายาซาเตวะนะมัชาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาตาอาภะยันตานาคราเช ภราชานะมาสิสุปันนะโตเขมมากมาก,กาสีพุทโธสั้นหน้าหิวใจหิอุปวายันตานาะคาสุปันนาะสารณะนะมากันสุขุท,ทงังชีตาวาชิรา,ชาหานเทนาสมุทางอสุรสิตา อาตาโรวาสวัเซเตอิทิมันโตยะสสิโนกาวรกันชามหาพิสมาอสราธนาเวกสาเววจิติสุจิติจะปะหาราโทนัมบจิสหะสาตันจะภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาภริงเซนังราหุวัตมุปาขมุงสามโยธานิพัันเตภิกุนังสมิติห์นังอาโปจะเทวาปัทฐวีจะเตโชวโยตธาขมุงวารุนาวารุณาเทวาสโมจายัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเตเตศยาสเพทานาตอนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนักมันโตยัสิโนโมทธาณาปิกามโมภุนังสุติเงินนงเวนทุนจะเทวาสหะรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสุ้กวิสาเทวาจันทะมาโกกุระคิตาสุริยะสุ้กวิสาเทวาสุริยะมาโกกุระคิตานัณคาตานิปุระคิตาวะอาคูมันตวารากาวาสุนังวาสโวเสโตสกโคปะขปิณาโตทัสเสเต ทัสสทากายาอัสเพนนาตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาบมโตัสสินโนโมธาบนาภิกษมโมกข์นังสมเด็งังอางท่าโคสังฆูเทวาชาระมักคีสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาโอภะนิพาสิโนวารุณาสหาธรรมมาจะาจุตตาจะอเนชฉกาสุเลยารุจิระอากูอากูวาสะวเนสิโนทาเสเตสกายาสเพทนาตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาบมโตัสสินโนโมธาบนาภิกษมโมกข์นังสมเด็วันนง ส,าม,าม,าสามานามาหาสมานามโนซามโนสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหรารโยเทวาเยจารงเทวาสีโนปารัคามหาปราระกาบอาคูเทวาย,ยสสาศีโนทเสเตสกยาสเวตนา,ตานนโตศีโนอิทิมโตชุติมันโตหนวันโตโยสสีโนมดถ้ามานาบวิกมูวิกุณังสุปิโวนังสุงงสากากรุมหาอาอรุณาอาคูเวคานาซา,าสาหะโอทาตะไครห้าปาโมกข้คคาอคคา,าคูเทวาวิจักขณา สาธามตาห้ารักคาชามิสกาจายาสิโนฐานะยังอาคาปัชุนโนโยดิชาอภิวัสติฐานะเสเตสคายาสเวทนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนั่นวันโตยาสิโนโมทัพมนาอภิกมงผิกคุณังสติีกวานังเขมิยาอุตายามากัฏกาจายาสิโนสัมพิตรกะวรมาเสตธาชุตินันมาจะอาสวะนิมาราติโนอาโคอัทธโควันณิมิตาอาเสเตสคายาสเวทนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนั่นวันโตยาสิโนโมทัพมนาอภิกมงผิกคุณังสติีกวานัง สัทเทเตเทวะนิกายาสะเพธนาตะวะนิโนนามันไวยเยนะอาคันชุ่งเยจันเยสะตีสะสหงาปาวุทธชาติมักขีรังโอคตินะมนาสวังขาเขโมขะตรังนาคังจันตังวะอสิตาติตังสุพรหมปรมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะสั้นนังกุมารโอติโสจะโสปะขาสมิงวันังสาหัสสัพพมมรคนังมาปมาเปตีถติอุปปันโนชุติมันโตวิสมะกายโยยัสสิโซถาเสทาอิสระอาคูปัจจะปัจเจกวาสวัตติโน เตสันจะมาเจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพเมเคมาอารเสนาอภิกามีภาสากันหาสัมมันทียังเอทถกันหาทะพันหาทะราเคนาพันธมรตุโวสัมปันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิทะโกชินังอีติตถาะมหาเสโนกันหาเชนังอเปสยิปานีนาตระมาหัจจะสาวังกตวานาเบระวังยะท่าปะวุสโกเมโคธนะยันโตสาวุต สวิตชูโกตาทาโซปัจจทาวติสังกุโตอัสยมอเสตัญญาสะังอภินญายาวะวะกิตวานาจักุมาตาโตอมันติสะทาสาวะเกสะสเนระเตมาราเสนาอภิกันตะเตวินาธพิขะโวเตจจัตตาปมากะรุงสุตตะวะพุตสสะสาสนังวีตาราเชหิปะกามุงเณรสังโลมะวิอินชายงสาเปวิชิตะสังฆามาพยาติตายาสสิโสทัสิโนโมทันติสหะปูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาเิ บวสวดจุลชัยยะปาระกรนมโมเมพุทธเตชะสาระตะนาตยะตามิกาเตชะปสิทธิประสีทเทวานารายะปารเมโสดาสิทธิพรม,มาจะอินทาจะตุโรกาคัมพีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรมะม ชยประสิทธิพระวันตุเตชยชยทารณีทารณีอุทธทิอุทธทธีนาทีนาทีชยชยขคนละตนละนิใสนิไรใสเส,สนะเมรุราชพลน,นา,าชีชยชยคำพีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยสิงคีสุดทาทานมุขชาชยชยวารุณา วรุณมุขสาตราชยยะยจำปาทินาคะโกละคันทกชยาาชยะคัจคณน,นตุรงสุกะระูุชงสีหะพยัคฆทีปาชิชยะวารุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธินรารดีชิชยะสุขาสุขาชีวีชิชยะมารณิ ทารณีตะเรสธาชุชัชยชิชยะทารณีสารตินสธาชิชยะมังกราตลัญยาภาวะเขคชิชยะวารุณายัเเคชิชยะรักเกษสุรพุชเตชาชิชยะพรมเเมนทัศนาชิชยะราชาธิราชาชัยชิชยะปัทวิงสัพพังชิชยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชิชยะไมเหสุโรหะโรหะินเทวาชิชยะพรมาสุรโคชิชยะนาโควิรุณทงโกวิรูปะโคจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโุมาโรทัตตร์โกอัฐาระศามหาเทวาสิทธิตาปะศอาทะโยอิสิโนสาวะสาว,สาวกาภา,าชายะมาราโมพะวันตุเตยชยะชยะธรมโมจะสังโคจะทัศปาโรจะชยะกัาง เอเตะชัยยะเตชนะชัยยะโสถีพะวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคาราชัยโยปิพุทธสัสดิมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาาพมกนามเหสินโนชัยโยปิพุทธสัสริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาาอินทะคนามเหสินโนชัยโยพุทธสัสริมาโต อายังมาลาสัจปาปิมาโตปรา,าปราชโยอุโคสยามโมทิปันเทปโมทิตาชยตาทา,ทน,านเทวคณามมเหสินโนชโย,ยปิพุทธ,ธสัจสิริมาโตอายังวาลาสัจปาปิมาโตปรา,าปราชโย อุโคสยมโมติมเทบะโมติตาชยตาตาสุปนักนามาเหสินโนชโยปิพุทธสสิริมันโตอายังมาราสาจปาปิมันโตปาราชโยอุโคสยมโมติมเทบาโมติตาชยตาตานาคคนามาเหสินโนชโยพุทธสสิริมัตโตอายังมาราสาจปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยมโมติมเทบาโมติตาชยตาตาสัพพมัคนามาเหสินโนชยันโตโพธิยามูเรสเกยานังทวัทิวัฒโน เอวังตาวังวิเชโยโหหิเชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัญลังเกสีเซปทวิโบคเรอภิเซเกสัปพุทธนาอาคาปโตบมตติสุนักตังสุมังคารังสุปปะพัดังสมุทติตังสุโกนโอสมโมหตโตจะสุยิทังสุพรมจาริโสปัตถคินังกายกรรมังวาจกรรมังปัตถคินังปัตถคินังมโนกรรมังปณิทิเตปัตถคินาปัตถคินานิคตวารพันตะเทปะทถคินเนเตอันเถรัฐาสุขิตาวิรุณห้าปุตตะสเนโรคาสุขิตาหนทะสัหาสับ เพลงหิยาติพิสุนันตุพลโตเยเทวะอัศมิงท่าเนอดิคตาทิคายุกาสทาหนโตสุกิตาหนโตสัพพทาลักขันโตสัพพตานางลักข์ลักขันโตชิตนสะสาสนังยากาจิปัต,ตนาเตสังสัพเพปูเรนตุนาโมระธายุตตะการปวัตสันตุวัโโตวส,ตสังวัตซาวราหกาโรคาจุป,ปัตวาเตสังนิวารเรนตุจะ สัพพาการาสุกายาสุขขังจิตตะสุขขังอารหันตุยทะทราหั่บหมดสวดธรรมนิยามมาสุตังเอวังเอวังเมสุตังเอกังสมัมยังมะกาวาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอาณากรปินทิกัสอาราเมนตัตะตะโคภะกวะพิคุอามันเตเสวิขโวติภาทันเตติเตวิคุภะกวะโตปัจโซสุงมะกวะเอตตะวจั โอวาทาวาวิกขเวรธาคตาตานังอนุปาทาวาธาธาคตานังทีตาวะสะตาตุธรรมติตาตาธรรมนิยามตาสะเปริ้งขาราอนิจจติตางนาณะธาตุอภิสัมมุจนิติอภิสเมติอภิสัมมุจิตตวะอภิสเมนาวาอาจิกติเดเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิการโรติสะเปสังขาราอนิจจติ

Ova dhammapi kave lata kathana anumada dhammata lata kathana. Tisavassa tatutamati tata thamaniyamata savedaba anattate lata kato abhisamujatiti abhisameti abhisamujitava abhisametava. Ajati desa banyameti อิธามะโมจามขคาวาตตมะนาเตภิกขุพขวาวโตภาสิตังอภินันนัอภินันทุนติหมดสวดพัะเทกรัตคาถาอาตีตังนาวาคะเมยยักษปฏิกังเกอ,อันาฆตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะธาตีตัมปะอีนันตังอัปัตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนา,าคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาพิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะปะโรหะเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นจะพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่เงอนยแงคอนแคลนเขาควรพ,อพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชว่ากิจจะมาตับปังโกชัญญามาระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาอิโนโสังฆะรันเตนะมาอาเซเนนะมัจุนาเพราะความเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหะระมาตาปิงอะโหรตะตมะตันทิตัง สังเวภะเทกรตโตติสันโตจาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่ำกล่าวเรียกผู้มีความเบียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียด้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมหมดสวดธรรมะสังเวขปัจเจเวคณนะสัพเพสังคาระอนิจจาสังขารคือร่างกายและจิตใจแล้วรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขา ราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารแลมไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอ่ะ ทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะปาริโยสานังเมชีวิต,ตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทีย่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อย่างกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิตั้งอยู่นานเอะเปงตะวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงคารังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาอ,อุปาทาวยธรรมมีนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานนโรจันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นความสุขอย่างยิ่ง สเพสัตตามรันตีจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสูชาวริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวห่างมาเิซามิเรา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติเมเอทสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุศลังกรรมังสเพหิอะเตหิพะเตหิกะตัง ปุญญโนโอะนโมทันโตโสนันโตพนโตเยเทวะอัศมิงฐาเนอาทิตคตาธิคายุกาสัพ ทาหุนโตสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตมาตาปีตาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาฆาสัพเพเปตาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพอาจาริโยปัจชายะสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพนักตาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพเทวาสุขิตาหุนโตทุกข้าพโมจันโตสัพเพสาิ สามาตินังสมิชันตุโกบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทฐานาคาถายาเทวาตาสันติวิหาราวาสินีทู่เปคเรโพธิคาเรตหิ่งตยิ่ง,ต,งตาธรรมธาเนณะภวันกปูชิตาโสทิ่งกะโรนเตทะวิหาลมันทะเลเทรา,าชัจชานาวกาจาพิขโวาสารามีกาธานะาปฏิอุป,ปาสก,กาขามาจาทะเทสะนิขมาจะอิสลาสัปะณภูตาสุกิตาพวันตุเตชราปูชา,า,ชาเยปิจะอันะซัมภาวาสังเซตชาตาอาาัฏฐะ โวบ,บาปติการิยานิกังธรรมวารังปริจเตสาเพปิทุคคสะกรณตุสั้งขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรม,มทราจปุกรา,าสารังหุนตุสมคโควะอัอทธายะจหิตายะจจะอัมเหรักตุสัตธรรมโมสาเพปิธรรม,มจาริโนโวทิงสัมมาสัมปาปเนยามะธรรมเเอริยาปเวดิเตปาสั้นนาหุนตุสาเพปิบานิโนโหตทะซสาสเน สัม,มาทารังประเวชั้นโตกาเรเทโวประวัติสตุวุติภาวยาสตตานสัสมิทังเนตุมเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาเจนิทุกข้าพยาปตตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญฺะสัมปทาสาเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาฐานังทานันตุสัทธายาสีรับนักขันตุสัพพะทาภาวนาปิรตาห้องตัวขัดชั้นตุเทวตาคาตาสุมังคาราคาถาแห่งตุสัพังสุมังคารังรักขันตัพพะเทวตาสัพพะบุทานุภาเวนสวร์ห้นตุวนิรันตัะ ขันตุสัพพังสมังคารังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสที่หันตุนิาลาตะังขันตุส,พาาสัพพังสมังคารังรักขันตุสัพปะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสที่หันตุนิาลาตะัง สัพเอบุทาภรปัตาปเจกนัจยพลังห so nice ันต e no so ันแต่ชนะระคพังิสัพปโสสเพเอบุทาภรปัตาปเจกนานจยพลังหันตานเตชชนะระคาพลังมิสัพปโซสเพเอบุทาภรปัตาปเจกนัจยพลังหันตานแต่ชนะระคาังิสับปโสสเพเอบุทาภรปัตาปเจกนันเจย์พลังหันตานเตชชนะระคาลังิสับปโซสัพเอบุทาภรปตาปเจกนัจยพลังหันตานแต่ชนะราคาพลังมิสัพปโสสเพเอบุทาภรปัตาปเจกนัจยพลังหันตานเตชะนะราคาพลังมิสับปัน แตชนะราคขมาพมาสัพทโซสพเพปุทาภรัพปตาปเจกัลเจยพะรังหันตานแตชนะราคขมาพมาสัพทโซสพเพปุทาภรัพปตาปเจกัลเจยพะรังหันตานแตชนะรัคขมาพมาสัพทรโด้วยอัม นาฏแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมกล้าวท่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุกิยพะรมราชินาพระบรมราชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัยขออนินสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัปปสุริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แครคพาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงสมมา อาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้ำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้อนุโมทนาสาธุการในบุญกศุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิดายอดเสถีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเรศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและทิฏานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุประการเทอสาธุ